สวัสดีทุกคนในวิดีโอนี้ฉันจะสอนวิธีเพิ่มความรักของคุณสำหรับวิดีโอเชิงบวกซึ่งเป็นเกมง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ข้าวโพดชอบวิดีโอในตัวซึ่งเพิ่มการโต้ตอบและการแพร่กระจายของวิดีโอจำนวนรายการโปรดราคาถูกและรวดเร็วช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายครั้งแรกของคุณในการเพิ่มรายการโปรดของคุณบัญชีของคุณจะต้องแสดงต่อสาธารณะหากใครตั้งค่าไว้ในโหมดส่วนตัวให้ไปที่หน้าส่วนตัวของบัญชีนี้ ที่นี่คุณคลิก3เส้นและเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวและในส่วนบัญชีของคุณคุณคลิกเลือกความเป็นส่วนตัวที่นี่หากคุณกำลังเปิดโหมดส่วนตัวให้กดปิดเข้าใจแล้ว ถัดไปคุณกลับไปที่หน้าส่วนตัวของคุณเพื่อรับลิงก์วิดีโอเลือกวิดีโอที่คุณต้องการคลิกเพื่อรวบรวมหากคุณไม่ได้แชร์โปรดคลิกผสมและคัดลอกลิงก์เพื่อสิ้นสุด หลังจากได้รับลิงก์สำเร็จแล้วคุณจะกลับไปที่เว็บไซต์สาว ฝ่ายบริหารส่วนกลางจำไว้ว่าจะเติมเงินเพื่อชำระค่าใช้จ่ายในการซื้อบริการถัดไปในส่วน list คุณเลือก TikTok เลือก Continue แล้วคลิก Select Favorite ในรอบ กรุณาวางลิงก์ที่คุณเพิ่งคัดลอกไว้ที่นี่ ถัดไปคือการเลือกเซิร์ฟเวอร์ซิลเวอร์ใดที่จะบำรุงรักษาหรือหยุดรับแอปพลิเคชันโปรดเพิกเฉยอย่าลืมอ่านคำอธิบายของแต่ละเซิร์ฟเวอร์อย่างละเอียดและดึงลงอ่านข้อควรระวังเพิ่มเติมตรงนี้ฉันเลือก Silver 2 KK คุณสามารถใส่ปริมาณที่คุณต้องการหลังจากกรอกข้อมูลระบบจะคำนวณค่าธรรมเนียมโดยอัตโนมัติเนื่องจากนี่เป็นวิดีโอที่ฉันสอนวิธีใช้บริการบนเว็บไซต์ราคาจะถูกปรับเมื่อคุณซื้อคุณตรวจสอบข้อมูลและกดซื้อเพื่อทำคอลเลกชัน TikTok ให้เสร็จสมบูรณ์ นอกจากนี้คุณยังสามารถจัดการและติดตามสถานะการสั่งซื้อตามประวัติ นอกจากบริการทิกแล้วระบบยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเช่น Facebook Instagram YouTube เป็นต้นคุณสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะเพื่อนๆฉันเพิ่งสอนวิธีเพิ่มความรักใน TikTok ให้คุณ คุณต้องการบริการอะไรอีกเรามาพูดยังไงกันเถอะขอบคุณที่ชมวิดีโอ